อสุภสัญญา ความเป็นของไม่งาม ในคำสอนทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมะหลายวิธี เพื่อนำพาสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ หนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญยิ่ง และเป็นเครื่องมือในการฝึกจิตใจให้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาก็คือ อสุภสัญญา หรือความระลึกถึงความไม่งามของร่างกาย การเจริญอสุภสัญญานี้ถือเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้สำหรับผู้ที่มีราคะหรือกิเลสทางกามฉกรรจ์รุนแรง เพื่อใช้เป็นยาขมที่รักษาโรคแห่งความยินดีผูกพันในรูปสวย เสียงไพเราะ และสิ่งยั่วยวนทางประสาทสัมผัสทั้งหลาย คำว่า อสุภสัญญา มาจากคำว่า อสุภะ แปลว่า ไม่สวยงาม ไม่น่าดู น่าเกลียด และสัญญา แปลว่า ความหมายรู้ ความระลึกได้ ความจำได้ รวมความหมายแล้ว อสุภสัญญา จึงหมายถึงความระลึกถึงความไม่งามของร่างกาย หรือการรู้เห็นธาตุขันธ์ทั้งหลายตามความเป็นจริงว่า ไม่งามไม่สวย ไม่ควรติดข้องยินดี การเจริญอสุภสัญญานี้ไม่ใช่การสร้างความรังเกียจหรือดูถูกร่างกาย แต่เป็นการเห็นความจริงของธรรมชาติ เพื่อตัดกิเลสตัณหาที่หลงเข้าใจผิดว่าร่างกายนั้นสวยงามน่ารัก น่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวยินดี การฝึกหัดนี้จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติเห็นความจริงอันเป็นธรรมดาของร่างกาย ว่าประกอบด้วยส่วนประกอบที่ไม่งาม มีธาตุสกปรกปฏิกูล และอยู่ในสภาวะที่เสื่อมโทรม เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ที่มาและความสำคัญของอสุภสัญญา พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ว่า สาเหตุที่สัตว์โลกต้องวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่รู้จบสิ้น ล้วนมีต้นเหตุมาจากความไม่รู้ความจริงตามสภาพของสิ่งทั้งปวง เราหลงเห็นผิดไปจากความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของร่างกายนี้ เราถูกความสวยงามภายนอกที่ปรากฏหลอกลวง จนเกิดความติดข้อง ความกำหนัด ความต้องการครอบครอง และเมื่อได้แล้วก็เกิดความกลัวจะเสีย เมื่อเสียไปก็เกิดทุกโศกเศร้าโหยหาอาลัย กิเลสตัณหาที่เกิดจากความหลงผิดเห็นผิดนี้ มีอำนาจรุนแรงมาก พระพุทธเจ้าจึงทรงประทานกรรมฐานอสุภะเป็นยาขมเพื่อรักษา ดังพระพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่า ผู้ที่มีราคะอันหนักหนา ควรเจริญอสุภกรรมฐาน คือการพิจารณาความไม่งามของร่างกาย เพื่อให้เห็นความจริง และตัดกิเลสราคะออกไปได้ ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงอสุภกรรมฐาน และอสุภสัญญาไว้หลายแห่ง โดยเฉพาะในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งเป็นคัมภีร์อธิบายวิธีปฏิบัติในพระพุทธศาสนาอย่างละเอียด ได้แสดงวิธีการเจริญอสุภกรรมฐานไว้อย่างชัดเจนและเป็นขั้นตอน มีการอธิบายถึงอสุภกรรมฐานสิบ คือสิ่งที่ใช้เป็นวัตถุในการพิจารณาความไม่งามของร่างกายที่เสียชีวิตไปแล้วในระยะต่างๆ นอกจากนี้ในสติปัฏฐานสูตร ซึ่งเป็นคัมภีร์สำคัญในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้พิจารณาร่างกายตามความเป็นจริง พิจารณาส่วนประกอบต่างๆของร่างกาย พิจารณาธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม และพิจารณาซากศพในป่าช้าในระยะต่างๆ ที่เรียกว่า นเวสิวัติกะปฏิกูลมนสิการ
หรือการพิจารณาความน่าเกลียดของซากศพเก้าขั้น ความสำคัญของอสุภสัญญาจึงอยู่ที่การช่วยให้ผู้ปฏิบัติเห็นความจริงของร่างกาย ตัดความหลงผิดในความงาม ลดความยินดีและความกำหนัดในรูปสวย ทำให้จิตใจเย็น สงบ และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยวนทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ การฝึกหัดนี้จะนำไปสู่ความเป็นอิสระจากอำนาจของกิเลสตัณหา และเปิดประตูสู่ความบริสุทธิ์ผ่องใสของจิตใจในที่สุด
หลักการและรากฐานของอสุภสัญญา การเจริญอสุภสัญญามีรากฐานสำคัญอยู่บนหลักธรรมสองประการ คือหลักไตรลักษณ์และหลักปฏิจจสมุปบาท ไตรลักษณ์คือลักษณะสามประการของสังขารทั้งปวง ได้แก่ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตา ร่างกายของเราก็เป็นสังขารอย่างหนึ่ง มีลักษณะไม่เที่ยงแท้ คือเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตั้งแต่เกิดจนตาย เป็นทุกข์ คือเป็นภาระต้องบำรุงรักษา มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา และเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่สามารถบังคับให้เป็นไปตามใจได้ตลอดเวลา เมื่อเราพิจารณาร่างกายด้วยสติปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์อย่างชัดเจน เราจะไม่หลงยึดถือว่าร่างกายนี้สวยงาม น่ายินดี หรือเป็นของเราของเขาอย่างถาวร การเห็นความจริงนี้จะทำให้ความยินดีผูกพันลดน้อยลง และจิตใจจะหลุดพ้นจากการเป็นทาสของรูปร่างหน้าตา หลักปฏิจจสมุปบาทก็เป็นรากฐานสำคัญอีกประการหนึ่ง เพราะแสดงให้เห็นว่าร่างกายนี้เกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยต่างๆ เป็นการรวมตัวของธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ไม่มีตัวตนที่แท้จริง เมื่อเหตุปัจจัยสลายไป ร่างกายก็ต้องสลายไป กลับคืนสู่ธาตุเดิม เมื่อเข้าใจอย่างนี้ เราจะไม่หลงยึดถือว่าร่างกายเป็นสิ่งที่มีตัวตนถาวร และจะไม่เกิดความทุกข์เมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย การเจริญอสุภสัญญาจึงเป็นการนำหลักธรรมเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้การพิจารณาความไม่งามของร่างกายเป็นเครื่องมือในการทำให้เห็นความจริง ตัดความหลงผิด และพัฒนาจิตใจให้เข้าสู่ความบริสุทธิ์ ประเภทของอสุภกรรมฐาน ในพระพุทธศาสนา อสุภกรรมฐานแบ่งออกเป็นหลายประเภท ต่างวัตถุที่ใช้ในการพิจารณา โดยมีอสุภกรรมฐานที่สำคัญดังนี้
อสุภกรรมฐานสิบ เป็นการพิจารณาซากศพที่เสื่อมสลายไปตามลำดับระยะเวลา ได้แก่ หนึ่ง อุทุมาตกะ คือศพที่พองเป่งขึ้น อยู่ในสภาพที่พองขึ้นเป็นฟอง มีสีเปลี่ยนไป น่ากลัวน่าเกลียด ไม่เหมือนกับเมื่อยังมีชีวิตที่ดูสวยงาม การพิจารณาศพที่พองนี้ทำให้เห็นว่าร่างกายที่ดูสวยงามนั้น เป็นเพียงภาพลวงตา เมื่อหมดลมหายใจไปแล้ว กลายเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวในเวลาอันรวดเร็ว สอง วินีลกะ คือศพที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำ เนื่องจากการเน่าเปื่อยเริ่มต้นขึ้น มีสีที่น่ารังเกียจ แตกต่างจากสีผิวที่สวยงามเมื่อมีชีวิต สาม วิปุพพกะ คือศพที่มีหนองไหล มีของเหลวเน่าเปื่อยไหลออกมาตามช่องต่างๆ มีกลิ่นเหม็นน่ารังเกียจ ทำให้เห็นว่าร่างกายประกอบด้วยสิ่งสกปรกเน่าเปื่อยเต็มไปหมด สี่ วิชินนกะ คือศพที่แหวกออกเป็นสองซีก หรือถูกตัดขาด แสดงให้เห็นส่วนประกอบภายในที่น่าเกลียด มีเลือดเนื้อไขมันต่างๆ ห้า วิขายิตกะ คือศพที่สัตว์เดรัจฉานจำพวกอีกา สุนัข สุนัขจิ้งจอก มากัดกินกระจายไปคนละทิศละทาง ทำให้เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ได้เป็นของประเสริฐอะไร เป็นเพียงอาหารของสัตว์ต่างๆ หก วิขิตกะ คือศพที่กระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆ มือที่หนึ่ง เท้าที่หนึ่ง ศีรษะที่หนึ่ง ลำตัวที่หนึ่ง แสดงให้เห็นว่าร่างกายเป็นเพียงการรวมกันของส่วนประกอบต่างๆ ไม่มีตัวตนที่แท้จริง เจ็ด หตวิขิตกะ คือศพที่ถูกฆ่าตายแล้วกระจัดกระจายไป มีเลือดสาดไปทั่ว ทำให้เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ของการมีร่างกาย แปด โลหิตกะ คือศพที่เลือดไหลย้อยอยู่ น่ากลัวน่ารังเกียจ แสดงให้เห็นว่าร่างกายเต็มไปด้วยเลือด และของเหลวต่างๆที่น่าเกลียด เก้า ปูลุวกะ คือศพที่มีหนอนเกิดเต็มไปหมด หนอนกินเนื้อกินหนัง เห็นแล้วน่าสะพรึงกลัว ทำให้รู้ว่าร่างกายนี้เป็นที่อยู่ของสิ่งสกปรกต่างๆ สิบ อัฐิกะ คือกระดูกที่เหลืออยู่ กระจัดกระจาย บางแห่งยังมีเนื้อเลือดติดอยู่บ้าง บางแห่งเป็นกระดูกเปล่าๆขาวโพลน หรือเปื่อยยุ่ยไปตามกาลเวลา ทำให้เห็นว่าสุดท้ายแล้ว ร่างกายก็เหลือเพียงกระดูก และแม้กระดูกนั้นก็สลายไปในที่สุด
ทวัตตึงสาการ หรือการพิจารณาส่วนประกอบของร่างกาย สามสิบสอง ส่วน นอกจากการพิจารณาซากศพแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาร่างกายที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยแยกส่วนประกอบออกมาดูตามความเป็นจริงว่า ประกอบด้วยส่วนที่ไม่งามทั้งสิ้น ได้แก่ ส่วนที่เป็นปฐวีธาตุหรือธาตุดิน ยี่สิบ ส่วน คือผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ส่วนที่เป็นอาโปธาตุหรือธาตุน้ำ สิบสอง ส่วน คือดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา มันเหลว น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ ปัสสาวะ
เมื่อพิจารณาส่วนประกอบเหล่านี้ดีแล้ว จะเห็นว่าร่างกายนี้ไม่มีส่วนไหนที่สวยงามเลย ทุกส่วนล้วนเป็นสิ่งสกปรก น่ารังเกียจ หากแยกออกมาดูทีละส่วน ไม่มีใครอยากแตะต้อง แต่เมื่อรวมกันอยู่ในร่างเดียว ถูกปกคลุมด้วยผิวหนังบางๆ เราก็หลงเห็นว่างามน่ารัก วิธีการเจริญอสุภสัญญา การเจริญอสุภสัญญามีวิธีการหลากหลายตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล แต่โดยทั่วไปมีขั้นตอนและหลักการดังนี้ การเตรียมตัวและหาอาจารย์ ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติอสุภกรรมฐาน ควรมีการเตรียมความพร้อมทั้งทางด้านจิตใจและการศึกษาหาความรู้ ควรศึกษาหลักธรรมที่เกี่ยวข้อง เข้าใจวัตถุประสงค์และประโยชน์ของการปฏิบัติ และที่สำคัญที่สุดคือควรมีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถคอยแนะนำ เพราะอสุภกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน และต้องใช้ปัญญาในการพิจารณา ในสมัยพุทธกาล ผู้ที่ต้องการปฏิบัติอสุภกรรมฐาน จะต้องไปหาพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ผู้ทรงคุณเพื่อขอรับกรรมฐาน พระองค์จะพิจารณาจริตของบุคคลนั้นก่อน ว่าเหมาะสมกับอสุภกรรมฐานหรือไม่ แล้วจึงให้กรรมฐานและคำแนะนำในการปฏิบัติ
การศึกษาวัตถุอสุภะ ในสมัยโบราณ ผู้ปฏิบัติอสุภกรรมฐานที่เป็นอสุภกรรมฐานสิบนั้น จะต้องไปดูซากศพจริงๆในป่าช้า เพื่อให้เกิดนิมิตหรือภาพจำที่ชัดเจน พระอาจารย์จะพาไปดูและให้สังเกตรายละเอียดต่างๆของซากศพ เช่น สี ขนาด รูปร่าง กลิ่น สภาพแวดล้อม แล้วจดจำให้แม่นยำ การศึกษาวัตถุอสุภะนี้ต้องทำด้วยสติอย่างเต็มที่ ไม่ใช่การไปดูด้วยความกลัวหรือความตื่นเต้น แต่เป็นการดูด้วยสติปัญญาที่เห็นความจริงของร่างกาย เห็นว่าร่างกายทุกร่างก็มีสภาพเช่นนี้ รวมทั้งร่างกายของเราเองด้วย ในปัจจุบัน การไปดูซากศพในป่าช้าอาจทำได้ยาก ผู้ปฏิบัติจึงอาจใช้วิธีการอื่นทดแทน เช่น การดูรูปภาพซากศพ การเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทางการแพทย์ หรือการพิจารณาร่างกายของตนเองและผู้อื่นตามความเป็นจริง การทำให้เกิดนิมิต เมื่อศึกษาวัตถุอสุภะจนจำรายละเอียดได้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติจะหาที่สงบเงียบเพื่อนั่งทำสมาธิและระลึกถึงวัตถุอสุภะนั้น ให้ภาพปรากฏในใจจนกระทั่งเกิดนิมิตหรือภาพที่ชัดเจนในจิตใจ การทำให้เกิดนิมิตนี้ต้องอาศัยสมาธิและสติที่แน่วแน่ ต้องระลึกถึงวัตถุอสุภะซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งภาพนั้นปรากฏชัดเจนในใจ เมื่อนิมิตเกิดขึ้นแล้ว ให้เจริญสมาธิกับนิมิตนั้น จนกระทั่งจิตสงบเข้าสู่ฌานได้ อสุภกรรมฐานสามารถให้ถึงปฐมฌานได้เท่านั้น เพราะเป็นกรรมฐานที่มีวัตถุที่น่ารังเกียจ จิตจึงไม่สามารถสงบลึกจนถึงทุติยฌานขึ้นไปได้ แต่ปฐมฌานที่เกิดจากอสุภกรรมฐานนี้ก็มีกำลังมากพอที่จะใช้เป็นฐานในการพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญาได้
การพิจารณาด้วยปัญญา เมื่อจิตสงบด้วยอสุภกรรมฐานแล้ว จึงใช้ปัญญาพิจารณาวัตถุอสุภะนั้นอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น พิจารณาว่าร่างกายที่เราเห็นว่าสวยงามนั้น แท้จริงแล้วก็มีสภาพเช่นนี้แหละ เมื่อหมดลมหายใจไปแล้วก็พองเป่ง เน่าเปื่อย มีหนองไหล ถูกสัตว์กัดกิน กระจัดกระจาย และสุดท้ายก็เหลือแต่กระดูกที่ต้องสลายไปในที่สุด พิจารณาต่อไปว่าร่างกายของเราเองก็เช่นเดียวกัน แม้ขณะนี้จะยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็มีส่วนประกอบที่ไม่งามอยู่ภายใน มีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก มีดี เสลด หนอง เลือด ซึ่งล้วนเป็นสิ่งสกปรกน่ารังเกียจทั้งสิ้น เพียงแต่ถูกปกคลุมด้วยผิวหนังบางๆ เราจึงมองไม่เห็น พิจารณาว่าร่างกายที่เราเห็นว่าสวยงามของผู้อื่นก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง หนุ่มสาวหรือชราภาพ ล้วนมีสภาพไม่งามภายใน และเมื่อตายไปแล้วก็จะกลายเป็นซากศพที่น่ากลัวน่ารังเกียจเหมือนกัน การพิจารณาเช่นนี้อย่างต่อเนื่องและลึกซึ้ง จะทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัดในรูปร่างหน้าตา จิตใจจะไม่หวั่นไหวต่อรูปสวย เสียงไพเราะ และสิ่งยั่วยวนต่างๆ ความกำหนัดราคะจะเบาบางลงไป และสุดท้ายอาจดับสนิทได้หากพิจารณาจนถึงที่สุด
การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากการนั่งสมาธิพิจารณาในเวลาที่กำหนดแล้ว ผู้ปฏิบัติควรนำอสุภสัญญามาใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เมื่อเห็นคนหรือสิ่งที่ทำให้เกิดความกำหนัด ให้รีบระลึกถึงอสุภสัญญา พิจารณาว่าสิ่งที่เห็นนั้นภายในมีส่วนประกอบที่ไม่งาม และเมื่อเวลาผ่านไปก็จะแก่ชรา ถูกโรคภัย และตายไปในที่สุด การระลึกถึงอสุภสัญญาเป็นประจำเช่นนี้ จะทำให้จิตใจเย็นลง ไม่ติดข้องในรูปสวย และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข โดยไม่ถูกกิเลสครอบงำ ประโยชน์ของการเจริญอสุภสัญญา การเจริญอสุภสัญญาให้ประโยชน์มากมายแก่ผู้ปฏิบัติ ทั้งในด้านการพัฒนาจิตใจ และการดำเนินชีวิต ดังนี้ การตัดกิเลสราคะ ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของอสุภสัญญา คือการตัดกิเลสราคะ หรือความกำหนัดยินดีในรูปร่างหน้าตา เมื่อเห็นความจริงของร่างกายตามที่เป็น ความหลงไหลยินดีในรูปสวยก็จะเบาบางลงไป จิตใจจะไม่ถูกครอบงำด้วยความต้องการทางกาม ไม่คิดฟุ้งซ่านไปกับรูปร่างหน้าตาของผู้อื่น การตัดกิเลสราคะนี้จะทำให้จิตใจสงบ มีความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องวุ่นวายไปกับการไล่ตามสิ่งยั่วยวนภายนอก ไม่ต้องทุกข์เมื่อไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ หรือเสียไปในสิ่งที่ได้มา
การพัฒนาสมาธิ การเจริญอสุภกรรมฐานจะช่วยพัฒนาสมาธิได้เป็นอย่างดี เพราะต้องใช้ความตั้งใจจดจ่อในการระลึกถึงวัตถุอสุภะ ทำให้จิตแน่วแน่ มั่นคง ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อสมาธิดีขึ้น จิตใจก็จะสงบ สว่างไสว มีความสุข และสามารถใช้สมาธินั้นเป็นฐานในการพัฒนาปัญญาต่อไปได้ การเห็นความจริงของชีวิต อสุภสัญญาช่วยให้เห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจน เห็นว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เห็นว่าทุกคนต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย การเห็นความจริงนี้จะทำให้เรามีความเมตตากรุณาต่อกันและกัน เพราะเห็นว่าทุกคนต้องเผชิญกับความทุกข์เหมือนกัน และจะไม่ถือตัวว่าตนเองสวยงาม เก่ง ดีกว่าผู้อื่น
การลดความเห็นแก่ตัว เมื่อเห็นว่าร่างกายนี้ไม่งาม ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ความเห็นแก่ตัวก็จะลดน้อยลง จะไม่ยึดถือร่างกายหรือความต้องการของร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด จะมองเห็นความต้องการและความทุกข์ของผู้อื่นได้มากขึ้น และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น การมีชีวิตที่สมดุล ผู้ที่เจริญอสุภสัญญาจะไม่หมกมุ่นอยู่กับการแต่งตัวแต่งหน้าเกินควร ไม่ใช้เวลาและเงินทองไปกับการตกแต่งร่างกายมากเกินไป แต่ก็ไม่ละเลยการดูแลสุขภาพและความสะอาด จะมีชีวิตที่สมดุล พอดี ไม่ตกไปในสุดโต่งทั้งสองทาง การเตรียมพร้อมสำหรับความตาย อสุภสัญญาช่วยให้เรามองเห็นความตายอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่กลัวความตาย ไม่ยึดติดกับร่างกาย เมื่อถึงเวลาต้องจากไป จิตใจก็จะสงบ พร้อมที่จะปล่อยวางได้ ไม่ยึดถือ ไม่ติดข้อง ไม่เกิดความทุกข์ใจ การพัฒนาปัญญา การพิจารณาอสุภสัญญาอย่างต่อเนื่อง จะช่วยพัฒนาปัญญาในการเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวง จะเห็นว่าไม่ใช่เพียงร่างกายเท่านั้นที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา แต่สิ่งทั้งปวงในโลกนี้ล้วนมีลักษณะเช่นนี้ทั้งสิ้น ปัญญานี้จะนำไปสู่การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ และนำไปสู่ความหลุดพ้นในที่สุด ข้อควรระวังในการปฏิบัติ แม้อสุภสัญญาจะเป็นกรรมฐานที่มีประโยชน์มาก แต่ก็มีข้อควรระวังในการปฏิบัติหลายประการ ดังนี้ ต้องมีอาจารย์คอยแนะนำ อสุภกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่ละเอียดอ่อนและค่อนข้างรุนแรง หากปฏิบัติผิดวิธีอาจเกิดอันตรายต่อจิตใจได้ ดังนั้นจึงควรมีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถคอยแนะนำตลอดเวลา ไม่ควรไปปฏิบัติเองตามลำพัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เริ่มต้น
ต้องมีฐานจิตใจที่เหมาะสม ผู้ที่จะปฏิบัติอสุภกรรมฐานควรมีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ควรเป็นผู้ที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย หรือมีปัญหาทางจิตใจ เพราะอาจทำให้อาการแย่ลงได้ ควรเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี เข้าใจหลักธรรม และมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการปฏิบัติ ไม่ควรปฏิบัติเกินพอดี การเจริญอสุภสัญญาต้องทำอย่างพอดี ไม่เกินไป หากปฏิบัติมากเกินไป อาจทำให้เกิดความรังเกียจร่างกายมากเกินควร ไม่อยากดูแลร่างกาย หรือแม้กระทั่งเกิดความคิดอยากทำร้ายตนเอง ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติอย่างสมดุล รู้จักพักผ่อน และดูแลสุขภาพกายใจให้ดี
ต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ที่แท้จริง วัตถุประสงค์ของอสุภสัญญาคือการตัดกิเลสตัณหา ไม่ใช่การดูถูกหรือทำร้ายร่างกาย ผู้ปฏิบัติต้องเข้าใจสิ่งนี้อย่างชัดเจน ยังคงต้องดูแลร่างกายให้มีสุขภาพดี รับประทานอาหารที่ถูกต้อง พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะร่างกายที่มีสุขภาพดีจะช่วยให้การปฏิบัติธรรมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ควรปฏิบัติควบคู่กับเมตตาภาวนา เพื่อป้องกันไม่ให้จิตใจแข็งกระด้างหรือรังเกียจร่างกายมากเกินไป ควรเจริญเมตตาภาวนาควบคู่ไปด้วย การแผ่เมตตาจิตไปยังตนเองและผู้อื่น จะช่วยให้จิตใจอ่อนโยน มีความเมตตากรุณา และเห็นคุณค่าของชีวิตทุกชีวิต แม้จะเห็นว่าร่างกายไม่งามก็ตาม ไม่ควรบังคับให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม อสุภกรรมฐานเป็นกรรมฐานสำหรับผู้ที่มีจริตและความพร้อมเหมาะสม ไม่ใช่สำหรับทุกคน ดังนั้นไม่ควรบังคับหรือชักจูงให้ผู้อื่นมาปฏิบัติ หากเขาไม่พร้อมหรือไม่สนใจ ควรให้เขาเลือกกรรมฐานที่เหมาะสมกับตนเองแทน อสุภสัญญากับการดำเนินชีวิตในสังคมสมัยใหม่ ในสังคมสมัยใหม่ที่เน้นความสวยงามภายนอก การแต่งหน้าแต่งตัว การศัลยกรรม การโฆษณาสินค้าที่ใช้รูปร่างหน้าตาเป็นจุดขาย อสุภสัญญาดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ไม่เข้ากับสังคม แต่แท้จริงแล้ว อสุภสัญญาสามารถช่วยให้เราดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขและสมดุลมากขึ้น ในยุคที่มีการเปรียบเทียบรูปร่างหน้าตากันอยู่ตลอดเวลาผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หลายคนเกิดความทุกข์จากการเปรียบเทียบ รู้สึกว่าตนเองไม่สวยพอ ไม่ดีพอ ต้องใช้เงินจำนวนมากไปกับการแต่งหน้าแต่งตัว ศัลยกรรม หรือซื้อสินค้าต่างๆ เพื่อให้ตนเองดูดีขึ้น อสุภสัญญาสามารถช่วยให้เราหลุดพ้นจากกับดักนี้ได้ เมื่อเห็นว่ารูปร่างหน้าตาเป็นเพียงเปลือกนอก ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต และไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวยอย่างไร สุดท้ายแล้วก็ต้องแก่ชราและตายไปในที่สุด เราจะไม่ยึดติดกับรูปร่างหน้าตามากเกินไป จะไม่ทุกข์จากการเปรียบเทียบ และจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การเจริญอสุภสัญญาไม่ได้หมายความว่าเราต้องละเลยการดูแลร่างกาย หรือแต่งตัวไม่ดี เราควรดูแลสุขภาพให้ดี รักษาความสะอาด แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยตามสมควร แต่ไม่หมกมุ่นหรือยึดติดมากเกินไป มีความพอดี มีสติ และรู้จักคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต
นอกจากนี้ อสุภสัญญายังช่วยให้เราเห็นคุณค่าของบุคคลในด้านอื่น ๆ นอกเหนือจากรูปร่างหน้าตา เราจะให้ความสำคัญกับคุณธรรม ความดี ปัญญา ความเมตตากรุณา มากกว่ารูปร่างหน้าตา จะไม่ตัดสินคนจากภายนอก และจะเห็นคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน
อสุภสัญญากับการพัฒนาจิตใจในระดับสูง อสุภสัญญาไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือในการตัดกิเลสราคะเท่านั้น แต่ยังเป็นบันไดขั้นหนึ่งที่นำไปสู่การพัฒนาจิตใจในระดับสูงขึ้นไปได้ เมื่อผู้ปฏิบัติเจริญอสุภสัญญาจนเชี่ยวชาญแล้ว จิตใจจะบริสุทธิ์จากราคะ และสามารถเข้าสู่สมาธิอันลึกซึ้งได้ จากนั้นก็สามารถใช้สมาธินั้นเป็นฐานในการเจริญวิปัสสนา พิจารณาไตรลักษณ์ พิจารณาอริยสัจสี่ พิจารณาปฏิจจสมุปบาท และพัฒนาปัญญาไปจนถึงการบรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด ในพระไตรปิฎกมีบันทึกถึงพระอริยบุคคลหลายรูปที่บรรลุธรรมโดยมีอสุภกรรมฐานเป็นจุดเริ่มต้น พระเถระบางรูปเจริญอสุภกรรมฐานจนจิตบริสุทธิ์ แล้วเปลี่ยนไปเจริญวิปัสสนากรรมฐาน พิจารณาไตรลักษณ์ในรูปนามทั้งหลาย จนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ ดังนั้น อสุภสัญญาจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นเครื่องมือหรือบันไดขั้นหนึ่งในเส้นทางแห่งการพัฒนาจิตใจ ผู้ปฏิบัติไม่ควรหยุดอยู่เพียงแค่การเจริญอสุภสัญญา แต่ควรก้าวต่อไปสู่การพัฒนาปัญญา และบรรลุธรรมในระดับที่สูงขึ้น เรื่องเล่าและตัวอย่างจากพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าหลายเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงพลังและประโยชน์ของอสุภสัญญา มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีพระภิกษุรูปหนึ่ง มีกิเลสราคะฉกรรจ์มาก จนแทบจะควบคุมตนเองไม่ได้ พระองค์จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและขอให้พระองค์ช่วยแก้ไข พระพุทธเจ้าจึงให้พระภิกษุรูปนั้นไปเจริญอสุภกรรมฐาน โดยให้ไปดูซากศพในป่าช้าและพิจารณาอย่างละเอียด พระภิกษุรูปนั้นทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่ง ไปดูซากศพและพิจารณาจนเกิดนิมิตชัดเจน แล้วกลับมานั่งสมาธิระลึกถึงวัตถุอสุภะนั้น เมื่อพิจารณาอยู่อย่างนั้น จิตใจของพระภิกษุก็เย็นลง ราคะที่รุนแรงก็คลายลงไป ในที่สุดพระองค์ก็สามารถควบคุมจิตใจได้ และพัฒนาต่อไปจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งหลงรักหญิงสาวคนหนึ่งมาก จนแทบคลุ้มคลั่งไป หญิงสาวคนนั้นเห็นว่าเขาหลงไหลมากเกินไป จึงแกล้งป่วยและบอกว่าตายไป แล้วให้คนไปบอกชายหนุ่มว่า หากเขาต้องการเห็นเธอ ให้ไปที่ป่าช้าเจ็ดวันหลังจากนี้
ชายหนุ่มรอคอยด้วยความกระวนกระวายใจ เมื่อครบเจ็ดวันก็รีบไปที่ป่าช้า และพบว่าร่างของหญิงสาวที่เขารักได้เน่าเปื่อยไปแล้ว มีกลิ่นเหม็น มีหนอนเกิด น่ากลัวน่ารังเกียจ ชายหนุ่มตกใจและรู้สึกปลุกใจมาก เขาเห็นว่าร่างกายที่เขาคิดว่าสวยงามนั้น เมื่อถึงเวลาก็กลายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเช่นนี้ หญิงสาวก็ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วบอกว่าเธอไม่ได้ตายจริง แต่ต้องการให้เขาเห็นความจริงของร่างกาย ชายหนุ่มจึงตื่นรู้และขอบูชาพระพุทธเจ้า ฝึกหัดเจริญอสุภสัญญาจนจิตใจบริสุทธิ์ และในที่สุดก็บรรลุธรรมได้ เรื่องเล่าเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า อสุภสัญญามีพลังในการเปลี่ยนแปลงจิตใจคนได้อย่างแท้จริง และเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการตัดกิเลสราคะที่รุนแรง
อสุภสัญญา หรือความระลึกถึงความไม่งามของร่างกาย เป็นหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้ เพื่อช่วยสัตว์โลกให้พ้นจากกิเลสตัณหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคะ หรือความกำหนัดในรูปร่างหน้าตา การเจริญอสุภสัญญา เป็นการพิจารณาความจริงของร่างกายว่า ประกอบด้วยส่วนประกอบที่ไม่งาม มีสภาพเปลี่ยนแปลง เสื่อมสลาย และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง การปฏิบัติอสุภสัญญาต้องทำอย่างถูกวิธี มีอาจารย์คอยแนะนำ และต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อทำร้ายหรือดูถูกร่างกาย แต่เป็นเพื่อเห็นความจริง และตัดกิเลสตัณหา เมื่อปฏิบัติได้ถูกต้องแล้ว อสุภสัญญาจะให้ประโยชน์มากมาย ทั้งการตัดกิเลสราคะ การพัฒนาสมาธิ การเห็นความจริงของชีวิต การลดความเห็นแก่ตัว และการมีชีวิตที่สมดุล ในสังคมสมัยใหม่ที่เน้นความสวยงามภายนอก อสุภสัญญายิ่งมีความสำคัญมากขึ้น เพราะสามารถช่วยให้เราหลุดพ้นจากกับดักของการเปรียบเทียบรูปร่างหน้าตา ไม่ทุกข์จากความไม่สมบูรณ์ของร่างกาย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสมดุลมากขึ้น อสุภสัญญาไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นบันไดขั้นหนึ่งในเส้นทางแห่งการพัฒนาจิตใจ ผู้ปฏิบัติควรใช้อสุภสัญญาเป็นฐานในการตัดกิเลส พัฒนาสมาธิ และก้าวต่อไปสู่การเจริญวิปัสสนา และการบรรลุธรรมในระดับที่สูงขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว อสุภสัญญาเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเห็นความจริงของชีวิต ไม่หลงติดในความสวยงามภายนอก และใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา มีความสุข และมุ่งสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ในที่สุด